กระสือไอ้ทรายแม่ลูกสาวกู เออ นี่วันนี้ไม่ใส่หงอคงเหรอตึกไว้ไก่มาดิ นี่เร็วลูก
เขียนคิ้วเป็นหงอคงเลยเนี่ย
ชื่ออะไรลูก
ชื่อเชียร์ค่ะ
ไอ้ชื่อเชียร์เหรอ
เชียร์เชียร์
ชื่ออะไรนะ
เชียร์เชียร์
น้องเชียร์เหรอไอ้ตายแล้วเชียร์
เชียร์
เชียร์ใส่ขนตาด้วยต้องกระพริบตาหน่อยนะลูกถ้าไม่กระพริบเหมือนขนตูดมากเลยลูก
หาหลังคาให้ตาค่ะ
อ๋อเหรอ ชื่อเล่นชื่อเชียร์ ชื่อจริง
แชมป์
ไอ้แชมป์สวัสดี
ชื่อจริงนะชื่อจริงแบบประชาชนชื่ออะไรลูก
นายสุภโชคเฉยแสง
สุภโชค ดีแล้วลูกจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเป็นคนดีโอเคไหมลูก
เลิศ
เลิศค่ะ
เลิศค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วลูกเชียร์ลูก
22ค่ะ
22เหรอ มีใครเปิดบลูทูธดูตูดหรือยัง
มีแฟนมีแต่ roommate อะดิ
อะไรนะ
มีแต่ roommate
มีแต่รุ้มเมต
นั่นแน่
ตายแล้ว
นั่นแน่
เอางี้ดีกว่า
ว่ามาลูกพี่
เอางี้เราสามคน น้อง ชื่ออะไรนะลืมละ จ๋า แต้ม สุภโชค
แชมป์ น้องแชมป์
ไม่ใช่น้องเชียร์
อ๋อเชียร์
น้องเชียร์แป๊บนึงนะ บ๊อบบี้
อ่ะ1 2 3 คนเอามาเลย
เราสามคน ไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องผู้หญิง แบ่งกันเลย คนละคน
แบ่งยังไงพี่รู้ใจผม
เดี๋ยวดูลีลาท่าเต้นก่อน
ได้
ไม่งั้นเดี๋ยวไปทะเลาะกันเหมือนไอ้บีมไอ้รูดไอ้เด่ง เอาเยี่ยมเลยมาขอโทษขอโทษ
ชอบกินแมลงก็ไม่ยอมบอกพวกเนี้ย ชอบแมลงทอดไอ้พวกเนี้ย
มันเป็นมุกมันเป็นมุก
ไปต่างจังหวัดเนี่ยชอบกินแมลงทอดกัน
ใครนะ
ผมรับไม่ค่อยได้ วงมึงอ่ะชอบกินแมลงทอด
เอ้าเห็นไม่ห้ามอ่ะ
ก็กูคนเรียกมาเอง หยอกให้หยอกหยอกหยอกเป็นมุกนะครับผม
ขอดูน้องแต้มพี่ขอดูลีลา เอางี้ดีกว่าเมื่อกี้จ๋ายังออมไว้สักนิดหนึ่งจ๋า
ยังไม่สุดโต่ง
ขอดูลีลา ลุยลง ดู skill
จ๋าก่อนเลย
หนูรับงานหัวไฟหงวะเนี่ย
มาเลยลูก
หน้าผากจะบางห่างมาก หนู ขอดูลีลาแล้วเดี๋ยวพี่จะได้แบ่งกันถูกดนตรีมา
ว้าว
พอ stop นี่ โอเครอลูกรอลูกรอตรงนี้แป๊บนึงแต้มมาดนตรี
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนาย นาย แฟนนายแม่งเปิด Google Map มาหาเราอะ โหพิกัดเลี้ยวมาแมปเลยนาย
เมียของพี่สุดยอดเลย พี่ตักขอได้ปะวะ
ขออะไร
ขอเต้นคู่กับน้องเขา
อ๋อ
เออ
ใช้ได้ หนู น้องจ๋าไม่ต้องอายลูกลุย ลุย หนูตีมา
มา
โอเค โอเค ถือว่าใช้ได้ทุกตัว เข้ามุมเลย เข้ามุม ยืนรอเลย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
มานี่ ว่า
แหมพี่แอบซูมมือถือนะครับ
โอ้โหสี่เครื่องเลยเหรอ
เห็นพี่กดลูกๆอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วก็ไปลง YouTube ทีนี้ไปดูกันพอกูไปเล่นว้ายเล่นแล้วมุกเก่ามุกเก่า นี่นะ เข้าใจนะ หากินง่ายนะ ใช่ไหมเพจ ลง YouTube ใช่ไหม ใช่สิ พวกกันนี้
แต่ของเราฟรีสไตล์พี่
มานี่ มานี่
หยิบสดหยิบสด
แบ่งเลย
อ่ะ
คนละคน
ครับ
คนละคน
โอเคเอามา
คนละคน
พี่บ๊อบมา
บ๊อบบี้ คุณแบบชอบบางๆ ผมรู้ใจคุณ
แล้วแต่พี่เลยผมได้หมด
น้องแต้มมานี่
ถูก
นี่ของบ๊อบบี้
เชิญครับ
โอเค
ขออนุญาตนะครับพี่ครับขออนุญาตนะครับ
ลงตัว ลงตัว มันแน่นอนเพื่อน
รู้ใจเพื่อนที่สุด
มันรู้ใจอยู่แล้วไง
เขาถึงได้รักพี่บอลไง
เอ้า ไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
ถูกต้อง
เนี่ยเพื่อนกินหาง่าย
เพื่อนตายก็ไปที่วัดดีวะ จัดมาก่อนจัด ไม่น้องก็พร้อมเต้นแล้ว
ได้เลย โอเค เอาแบบลงตัวเลย
อ่ะจัดมา
อ่ะ คนละคน มานี่ ของมึง คนละคู่
มึงกล้าต่อยกับกูปะวะ ไม่ใช่ฮะ
เอามาเต้น
น้องกล้าเต้นคู่กับพี่ตามไหมครับผมได้เลยนะ
เป็นไง ลงตัว
รู้ใจกูจริงปะวะ ฮะ
สเปคเลย
กอดอุ่นนะมันหนาว
อะไรฮะ
มันหนาวหนูกอดอุ่นนะ
โอ้โห กูจะฟันดาบคู่กันเลยดิ ชงเชงชงเชงกันอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวหนูยืนรอลูก บริบูรณ์
เอามา
ทีละคู่ เคยเห็นโคโยตี้รูดเสาไหมลูก โคโยตี้รูดเสา บ๊อบบี้เป็นเสา
ครับ
น้องแต้ม เป็นโคโยตี้ โยตี้มา เขินแฟนใช่ไหม โอเค
แม่ เมียของพี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ โยกย้ายสายสะโพก
อุ้ยอย่าว่าแต่เมียเขาไม่ธรรมดาเมียมึงก็ไม่ธรรมดา ถ้าท่านติดตามครอบครัวเขา
ครับ
ลูกสาวพี่ตั๊กชื่อ บิลีฟน้องบิลีฟแปลว่า
ใช่ ความเชื่อ
ความเชื่อแบบผิด
ถูกดีวะ
ๆอ๋อความเชื่อ
ถูก
ผมบอก เป็นเด็กที่มีบุญคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดกับพ่อกับแม่ครอบครัวนี้ กี่ขวบละ
7 ขวบครึ่งจะ8 ขวบแล้ว
7 ขวบครึ่ง จะ8 ขวบ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นก็ป๊าป๊ามาม่าไปเที่ยวสวนสยามกันค่ะ ลูกสาวเขาครับบิลีฟ7 ขวบจะ8 ขวบ ตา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 
ครับ
ตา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 
ที่มันพูดมาทั้งหมด เชื่อไหมฮะ เป็นเรื่องจริงครับผม อ๋อ อะไรนะ4 ทุ่มไปไหมไปไหม
ไปไหนไปไหน
ไม่ใช่ ไปเต้นต่อไหม ขอบคุณนะครับคนสวยโอเคค่ะ
ตาตา
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ตาตาตา
อาจารย์
อุ้ยแล้วหุ่นเหมือนเอลซี่เลยอะ
สวยสวยสวย
สวยไหม
สวย
ไปขอกับผัวเขาดิ มายืนเป็นเสา
ได้เลยฮะ
มายืนเป็นเสา
เอามาเลย
น้องจ๋า รูปร้ายเต็มที่ ดนตรีมา
เชิญเลยฮะ
เฮ้ยเอาทำไมวะ
ตูดของน้องมันชนหำของพี่ พี่เองก็แบบว่า มันจะมองหน้ากันไม่ค่อยติดนะลูกเอ้ย
นี่นายเป็นเสานายจะยืนนิ่งๆอยู่วะ
ขอใหม่เว้ย ขอใหม่แล้วกัน
ดนตรีมา เกิดอะไรขึ้น
ดูเอ้ย รถของพี่ จอดอยู่ตรงนั้นเองลูก ไปไหมครับ โอ้โห
ทำไม
ใจหายแวบเลยอ่ะ
เพราะว่า
ฮะสุดยอดเลย
เอางี้ดีกว่าถือว่าน้องเก่งมากน้องแต้มแล้วก็น้องจ๋าขึ้นมา
น้องจ๋า
หนูอย่าเพิ่งลงแต้มกับจ๋ามานี่ เดี๋ยวพี่มอบให้คนละ500ถือว่าเป็นสินน้ำใจมานี่ลูก แต่ว่าพี่ไม่ได้มอบให้เองนะ วันนี้พี่มีตัวแทนมามอบซึ่ง ท่านให้กำลังอุปการะวงพวกเราอยู่นะครับผมซึ่งเป็นลูกชายของคุณน็อตกองสลากพลัสนะครับผม
โห สุดยอดเลย
ขอเชิญลูกชายคุณน็อตกองสลากพลัสเชิญมามอบคนละ500ครับ สวัสดีครับท่าน
ใส่อีแตะด้วย
คนละ500ให้น้อง ลูกชายสมถะนะสมถะ ได้จากหวยฮานอยเลยเนี่ย